เอาแคบหมูใส่ถุงวันนี้ ทำเป็นถุงไว้ กินกับส้มตำก็อร่อย กินเล่นๆก็ดีเนาะ ซื้อมาแล้วก็มาแยกใส่ถุงเป็นถุงเล็กๆ นี่ กินกับน้ำพริกอ่องนะ คงอร่อย เดี๋ยวนี้สะดวก เดี๋ยวนี้สะดวกไม่ต้องมานั่งทอดเอง ซื้อมาเป็นถุงใหญ่ๆ แล้วก็มา แยกทำเป็นถุงเล็กๆ ไม่ต้องมานั่งทำเนาะ ใส่ถุงแบบนี้ ปิดปากถุงเรียบร้อย กินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก นะ กินกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็ดี ของใหม่ๆสดๆหอมเชียว นั่งว่างๆก็เลยซื้อมาทำ แพ็คเป็นถุงเป็นถุง ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม บางอันก็ใหญ่ไป เราก็ต้องทำให้เล็กๆนะ จะได้ใส่ถุงได้ หารายได้เสริมหารายได้เสริม ดีกว่าอยู่เฉยๆ วันวันแป๊บแป๊บ เลยไปแล้ววันหนึ่ง ช่างเร็วเหลือเกิน เสียงฟ้าร้อง โอเคนะคะ พี่เล็กก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะแพ็คแคบหมูก่อน